สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยว JO1 Official นะครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเก่านะครับ ด่วนนะครับด่วนผู้จัดการมะเดี่ยวออกมาพูดแล้วนะครับ เรื่อง เอฟ ซี นะครับบ้านฮักต่างๆนะครับ เดี๋ยวก่อน สิไปเว้าเรื่องนี้นะครับ ผู้ชายเข้าครัวนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ มะเดี่ยวนะผู้จัดการบอสโจเพิ่นออกมาเว้าแล้วเมื่อคืนไลฟ์สดนะครับเว้ายาวเลยนะครับ เกี่ยวกับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ บ้านฮักต่างๆนะครับ ที่แฝงตัวมานะครับ แฝงตัวมาในคราบ บ้านฮักพ่อฮักแม่ฮักนะครับ มาเพื่อนะครับเรียไร เรียไรเงินนะครับ เรียไรเงินจาก พ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับเพิ่น เพิ่นให้ได้ครับเพิ่นมีตังค์นะครับ สามารถโอนให้ได้เทื่อละ ห้าพัน เทื่อละหมื่นนะครับ โดย เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังนะครับ บาดนี้นะครับ พ่อฮัก ปลอมนะครับพ่อฮักเทียมนะครับเพิ่นก็เล็งเห็นตรงนี้นะครับ อ่าก็ได้เป็นช่องทางในการหาเงินครับหาเงินง่ายนะครับ กลับไปเรียไรนะครับ เงินนะพ่อฮักแม่ฮักโอนมานะครับ อ่าหมื่นโอนมาแสนนะครับได้รวบรวมเลยเป็นแสนนะครับ แต่นะครับส่งถึงมือน้องอีหลีนะครับ แค่นะครับ อ่า ครึ่งหนึ่งนะครับหรือว่าสี่หมื่นห้าหมื่นอีกห้าหมื่นก็อาจจะเก็บไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้บ่แม่นแต่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี ของ อ่าพ่อฮักแม่ฮัก เอฟ ซี ของ อ่าศิลปินหลายๆคนนะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นน้องอ่าที่เขามาใหม่น้องไอ้น้องเอกที่เขามาใหม่นะครับก็โดนแม่ฮักนะครับ อ่า เชิดเงินนะครับในการสั่งทำชุดนะครับ ก็สูญเงินไปนะครับ อ่าพ่อฮักแม่ฮักส่วนมากนะครับ ก็ ถ้าเป็นศิลปินที่ เพิ่นชอบนะครับ เพิ่นก็สิโอนเงินโอนทองไปให้โดยโดยบ่ลังเลนะครับ อ่าทุกมื้อนี่มันมีมันมีหลายอ่า อาชีพคนหลายหลายวงการนะครับที่เฮ็ดแบบนี้นะครับ ตลอดจนถึงการที่ เอฟ ซี นะครับพ่อฮักแม่ฮักเข้าไปหลังเวทีนะครับ อ่ามาเดียวผู้จัดการบอสโจก็ออกมาเว้าแล้วนะครับ ต่อไปอาจสิบ่ให้เข้าไปหลังเวทีครับ มันเป็นการที่ ดูแลยากนะครับ ดูแล สิ่งของดูแล ต่างๆนะครับ รวมไปถึงความปลอดภัยของศิลปินพร้อมนะครับบ่มีอ่าอาจสิมีอิหยังแอบแฝงเข้าไปนะครับ มี เอฟ ซี แฟนคลับที่บ่ดีนะครับ แอบแฝงตัวเข้าไปนะครับผู้ชายก็ควรจะให้ไปเบิ่งคลิปนะครับของมาเดียวผู้จัดการบอสโจนะครับที่ไลฟ์สดอ่าเมื่อคืนนี้ครับขอบคุณคลิปเพิ่นหลายๆนะครับ คลิปจากมาเดียวผู้จัดการบอสโจนะครับลำเพลิน Official นะครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
เอฟ ซี มัวๆ เอฟ ซี จอมปลอมก็มีแม่นบ่ เอฟ ซี จอมปลอมปลอมมาเป็น เอฟ ซี ก็มี เอฟ ซี หน้าปลอมก็มี
อืมมีหอดญาติปานนั้นติ
เออ ปลอมเข้ามาเป็น เอฟ ซี ก็มี
อืม
เพื่อหยังเพื่อมาเลี่ยไรให้คนโอนเงินผ่านบัญชีเจ้าของ
มี
แล้วก็เจ้าของสิได้ส่วนต่างกับมีคือกัน
ว่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้ข่าวว่ามีฮอดการสิจัดเป็นแบบ
อืม ฮะ
ทัวร์พุ่นบ่ซุมื้อนี่
มีทัวร์บ่
โอ้ยจัดเป็นทัวร์แล้วมา
เป็นบริษัททัวร์ไปคอนเสิร์ตเอ่อสาวน้อยอย่างนี้ติ
แม่น แม่นบ่มันบ่แม่นแนวนั้นคือแบบ
คอนเสิร์ตบ้านฮักจังสิบ่ทัวร์บ้านฮัก
ทำท่า
เออได้
ทำท่าว่าสิไปหาศิลปิน
ได้เว้าเราสิเว้าให้ฟังเลยเอาผู้ใดมีหยังสิมาถามเอาเอาสิเว้าข้อมูลที่มีให้ให้ฟังนี่ <coughs> มี
ทำท่าว่าไปหาศิลปิน
ผมสิเว้าในไลฟ์นี่ล่ะมีคือกันเดี๋ยวจะพูดในไลฟ์นี่แหละจะไม่ไปโพสต์ให้ใครรู้ไม่มีไม่บอกแต่พูดในไลฟ์นี่จะพูดเลยพี่น้องอยากฟังเรื่องใดสิบอกฟังอืมถามว่าเห็นเห็นไหมนี่เห็นมีมาแล้วนะครับ
อืมอร่อยมาก
ขอสนับสนุนจากมันจะมันสิมีมันสิมีคนกลุ่มหนึ่งเด้พี่น้องสิเว้าสู่ฟังมันสิมีคนกลุ่มหนึ่งคือประมาณว่าเอ่อไปหาไปหาไปหาเปิดบ้านฮักให้ศิลปินตั้งตัวเจ้าของนี่เป็นเป็นพอฮัก
ม
เหมือนี จะไปดันช่วยคนนี้ให้มีชื่อเสียงจะจะไปตั้งบ้านฮักให้คนนี้มีชื่อเสียงเอ่ออยากให้น้องน้องมีความสามารถนะแต่น้องน้องขาดโอกาสจากวงวงไม่เห็นความสามารถของน้องกับมี่เด้
อ่า เออ โอ้นี่มีหลาย
จะไปตั้งวงโอ้จะไปตั้งบ้านฮักให้น้องเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี เข้ามาหาน้องเยอะๆกว่านี้สงสารน้องอืมเปิดแล้วบัดนี้เออก็ไปตั้งกลุ่มตั้งแก๊งขึ้นมาบัดนี้ก็ขอรับเงินบริจาค
แหม
ทำอะไรให้น้อง
แหม
ทำอะไรให้คนนี้
เออ
วันนี้น้องไปงานตรงนี้เราต้องทำอะไรให้นะเดี๋ยวจะน้อยหน้าคนนั้น
ป๊าด
เดี๋ยวจะน้อยหน้าคนนี้
โอ้โห
บัดนี้ครับมันเป็นการบัดนี้
มามาอาจารย์กินข้าวกัน
เออ บางคน เอฟ ซี บางคนนี่เพิ่นก็เพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็โอนให้
อืม
เออ ให้พ่อให้น้องหมื่นหนึ่งนะให้พ่อสามพัน
เออ
เออ
ค่าติดต่อค่าทำค่าดูแลน้องนะคะ
เออให้ค่ารถอ่าตอนนี้นี่นี่คือคนที่คนที่เพิ่น
หวังวันนี้
เพิ่นฮัก
เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นฮักอีหลีเพิ่นบ่ได้ซีเรียส
เพิ่นฮักอีหลี อ่า
แต่บัดนี้ได้ดูต่อดูก็เกิดความหยามใจเด้บัดนี้
อืม
เออความครอบงำเริ่มเกิดขึ้นแล้วเดะบัดนี้
นั่น
เออ <coughs> บ่รู้ดอกว่าไม่มีการชี้แจงว่าคนไหนให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่หรอกบัดนี้บางคนก็หมกเม็ดเด้
เป็นแนวนั้น
เออ บางคนก็หมกเม็ด
อ่า
เออมาไล่รวมเบิดแล้วได้สามหมื่นนี่ละจังซี้
อ่า
เออเฮ็ดให้น้องได้ประมาณสองหมื่น
มีไปไสอีกบาดนี้ส่วนเกินน่ะ
ถึงหมื่นห้าแต่ว่าอีกที่เหลือจักอยู่ไส
นั่น
เออมีเด้ครับนี่ผมเว้าเรื่องจริงเด้นี่บ่ได้ตั๋วเด้ผู้ใดสิตัดคลิปนี้ไปลงก็ได้สวัสดีครับพี่บิ๊กจอน เจ โอ ทู สองโอ้ยอาจจะเป็นอ่านยากให้ เจ โอ ทู เจ โอ วัน
มาค่ะจ้า
ขอบตาดำเอาไปเรื่องนี้ทำคลิปแท้ๆแม่มเจ้ยแกมาจอบว่าแล้วมึงสิเหล่านี่แกบ่ได้เฮ็ดอิหยังแหมแล้วก็มารอให้เฮาว่าคนแล้วบัดนี้
อร่อยเขาเว้าดิ
ให้ทั่วมาลงเฮาแม่เจ้าของได้เซ้ยเขาฮู้หลุด
โอ้ยสิเว้าโพดหลาย
มีมีคือกันครับผมนี่ที่ผมเว้านี่
เออ
แฝงตัวมาเป็น เอฟ ซี มาเปิดบ้านฮักมาอยู่ในกลุ่มบ้านฮัก
อ่า
เพื่อที่จะเรี่ยไร
เนี่ย
กินส่วนต่าง
อืม
เออ
กินหากินสิบ
เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนี่ผมเคยผมเคยในกลุ่ม เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนี่คนที่มีหมายจับก็มีเด้ผมผมเคยค้นเบิ่งอยู่ประมาณสองคนนี่แหละ
นั่น จำบ่
มามา
เออเป็นมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาก็มีเหมือนกับน้องเหมือนกับน้องน้องเอกบ่ที่โดนโกงเงินนี่ เอฟ ซี นั่นไปนี่
อืม
ที่พาไปแจ้งความนี่อันนี้นี่ผมบอกเลยว่า
มาค่ะจ้ากินข้าว
เจ้าของบัญชีน่ะไม่รอด
อืม
ไม่รอดแน่นอน
มัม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 น้องเนาะ
โดนหมายเรียกแน่นอนเพราะมันเป็นคดีอาญาอืมแต่มันก็ยอมความได้อยู่
มา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเจ้าก็ต้องมาชดใช้ค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นที่เจ้าเฮ็ดกับเขาอ่ะอ่า
ไม่เดี๋ยวค่ะ
เพราะว่าอะไรทำไมคนถึงเข้ามาในวงการหมอลำนี่เยอะเพราะว่าหนึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยที่เป็น เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นบ่ว่าสิเป็นวงแต่วงสาวน้อยดอกวงอื่นคือกันคนที่มาเป็น เอฟ ซี มาเป็นแฟนคลับมาเป็นแม่ยกนี่ส่วนมากจะมีคนจะมีแต่คนที่ที่มีกำลังทรัพย์
ไม่ไม่ไม่ดีกว่า
ที่จะให้มาลัย
แม่นแล้ว
ลูกๆได้
แล้วเขาเจ้าบ่บ่ค่อยได้ไปสนใจอะนะ
มัน มันก็เลยเป็นจุดเด่นเฮ็ดให้มิจฉาชีพนี่แฝงตัวเข้ามาถ้าตามหลักนี่เขาจะบอกเลยว่าอ่าถ้าตามหลักนี่เขาจะบอกเลยว่าตรงไหนที่มีคนพลุ้งพล่านตรงนั้นคือแหล่งมั่วสุมของมิจฉาชีพ จำของผมไว้เลย เหมือนพัทยาเนี่ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแล้วมีชาวต่างชาติเยอะ
อ่า อืม
มิจฉาชีพย่อมเยอะเช่นเดียวกัน
มี
อันนี้คือหลักการของตำรวจเขามอง
อุ้ย
แม่นบ่
เหนียวมาได้ยังไง
แบบนี้เลย อืม
ไหนมันอยู่ไหน
แม่นบ่
ไล่เนี่ยไล่เนี่ย
มีเป็นแหล่งเป็นแหล่งหากินของ
หา
อยู่ใส่
มิจฉาชีพ
บ่มี
อย่างภูเก็ตหาดป่าตองจังจ้ะ หม่องใดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหม่องใดที่เป็นตลาดนัด มิจฉาชีพสถิไปแฝงอยู่นำตลาดนัดคลองถม
ตาย้าน
รอไปกรีดกระเป๋าสตางค์ของคนเฒ่าคนแก่เห็นเห็นข่าวบ่พี่น้องเห็นข่าวบ่เคยเห็นข่าวบ่มันจะหลักการเดียวกันหมดเลย ตรงไหนที่มีคนเยอะ ตรงนั้นจะเป็น มิจฉาชีพก็ย่อมมีเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้มีสาระเด้บอกให้ฟังเลย ถูกต้องค่ะพัทยาชาวต่างชาติมิจฉาชีพเนี่ยเห็นบ่พี่น้องมักจะเห็นข่าวว่า กระเป๋าเอ่อนักท่องเที่ยวโดนมอมยา โดนมอมเหล้า แล้วเอ่อ
กรีดกระเป๋า
กรีดกระเป๋า
นั่นนี่
นาฬิกาหายโทรศัพท์หาย นี่ มันสิหลักการเดียวกันเลยกับหลังเวทีเป็นหยังคืออยากห้ามทำไมถึงถึงห้ามว่า ห้ามคนภายนอกเข้าหลังเวที โดยพลการ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว วงปฐมบันเทิงศิลป์เล่นที่บ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โทรศัพท์หมอลำเสียประมาณสิบเครื่องนี่แหละตอนนั้นไม่พัชรียังอยู่ยังอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์เลย ผมเจอได้เลยเหตุการณ์นี้ผมก็ไปงานเฮือน หมอลำอยู่ในช่วงเตยล่าพอดีตอนนั้นนะหมอลำเตยลา หมอลำเตยลานะครับ เต้ยลาแล้วก็เอาของเอากระเป๋าเอาอะไรไว้ที่ตรงที่นั่งแต่งหน้าตัวเองนะ เออ แต่งหน้าเจ้าของนี่ บานนี่ มีโจรเข้าไปหลังเวทีเพราะว่าบ่มีผู้ใดเฝ้ากระเป๋าให้ มันเอาไปเบิดเลยโทรศัพท์สิบเครื่องหายเบิดทุกคน นี่เจอมาแล้วนะครับ ก็เลยนำข้อมูลนี้มาเล่าให้ เอฟ ซี สาวน้อยฟังว่าทำไม เราถึงมีกฎมีระเบียบว่าใครเดินเข้าเดินออกหลังเวทีเราจะไม่อยากให้เข้ามาเท่าไหร่ เพราะว่าเฮาเฮาย่านของหาย แต่ละคนเนี่ยสสาวน้อยเพิ่นก็มี เอฟ ซี เพิ่นของจังอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี เพิ่นก็หลายบ่อันนี้ผมบ่ได้ว่าเด้แต่ผมจะพูดที่มันคนที่มันไม่ดีเฉยนะครับ เอฟ ซี พี่วัดก็มี เอฟ ซี ผู้นั้นก็มีฮักแพงก็มี เอฟ ซี ผู้ใดก็มีอังเปาก็มา เอฟ ซี บอสโจก็มา แม่นอยู่ผู้นี้อาจจะเป็น เอฟ ซี บอสโจแต่ว่ามานำ เอฟ ซี มานำมานำ เอฟ ซี บอสโจประมาณห้าคนผมบ่รู้จัก
อืม
บ่รู้ว่าเป็นไผมาจั่งไหนบ่ว่าสิบ่รู้ว่าเป็นโจรมาบ่บ่รู้ว่าสิมาเบิ่งมาสอดแนมมาหยังบ่นี่คือความสำคัญของด้านหลังเวทีคือความปลอดภัยของของศิลโปเอ้ยศิลโปนะ
ศิลปูโอ้ย
ศิลปินครับ
ศิลปูซั่นล่ะ
เอาบ่ต้องย่านย่านแย่งเว้าดอกบ่แย่ง
เออ เอานุ่มโจเอาเรียนี่ล่ะนุ่มโจ
ไหลหาดกันมัน
นุ่มโจ นุ่มโจเอาเรียนี่ล่ะเอาบอกไปน้ำหัวไปเอานี่แฝงตัวเป็น เอฟ ซี นี่เรื่องจริง